กลับมาแล้วค่ะกับรายการเปิดดวงเฮงเฮงอยู่ที่บ้านก็ทำท่าเอ็มได้นะคะเหมือนทำกายภาพบำบัดช่วงนี้
นี่ไม่น่าไม่น่าดิคุณคุณเอ็มถึงแข็งแรงดีจังเลย
<laughs> ไม่รู้แข็งแรงหรือว่าแขนใหญ่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจารย์
อุ้ยตรงไหนแขนใหญ่
ค่ะใหญ่แล้ว
ไม่ใหญ่นะเนี่ยเขาถือ
นะคะแต่ว่าสู้หน้าหนูไม่ได้หน้าหนูใหญ่กว่า
แต่หน้าอย่างนี้เขาเรียกว่าโหงวเฮ้งดีนะ
จริงว่าอาจารย์
อ่ะเอาจริงๆผมผมทำนายคุณเรื่องหนึ่งที่บ้านเนี่ยพี่น้องลูกหลานเนี่ยรักใคร่กันดีใช่ไหม
ค่ะ รักใคร่กลมเกลียวค่ะ
อันนี้ไม่ต้องบอกเพราะอะไรรู้ไหมฮะอ่ะดูทุกคนดูหน้าหน้าคุณเอ็มนะฮะ
ทีมงานอย่าซูมนะคะ
จมูกเนี่ยเล็ก นะฮะแต่เล็กแต่ได้ทรงสวยและโหนกแก้มสูงด้วย
ค่ะ ค่ะ อย่าอย่าอย่าทีมงานกรุณาอย่า <laughs> อย่าซูมหน้าดิฉัน
จบแล้ว
แล้วไงคะ
อันนี้นะโหนกแก้มสูงสองข้างเขาเรียกว่า
ค่ะ
เอ่อมังกรมังกรเขียวและเสือขาวเป็นเขาเรียกว่า บริวารดี
อ่าค่ะ
นะแต่ว่าเสียดายอยู่ที่ว่าฟันหน้าเนี่ยซี่ใหญ่ไปนิดนึง
ทำไงอ่ะ
ก็เป็นชีวิตที่ลำบากหน่อยผู้หญิงเนี่ยไม่น่ามีฟันหน้าใหญ่
ต้องหนูต้องทำไงอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้
เออเกี่ยวกับฟันมันยากนะจัน
เป็นเป็นกรรม
ถ้าฟันเหยินยังพอดัดฟันได้แต่ฟันใหญ่เนี่ยคือยังไงต้องไปผ่าผ่าก็ไม่ไม่ได้แล้วนะ
อืมไม่ได้
เออไม่เป็นไรค่ะจะพยายามไม่ยิ้มไม่เห็นฟันแล้วกัน
ฮะ แต่ว่าโหนกแก้มสวยมาก แต่
<laughs> มีคนไปนั่งขัดสมาธิอยู่ในโหนกแก้มหนู
ไม่แต่คือ <laughs> ว่าไป
ค่ะ
จริงๆว่าคนนี้มีโหนกแก้มสวยนะผมอิจฉาจริงๆว่าผมไม่มีโหนกแก้ม
ค่ะ อืมเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมทางบ้านไม่ต้องอิจฉาเอ็มไปเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะให้อาจารย์มาดูโง่หงโง่เฮงวิธีการสังเกตให้ฟัง
อืม ไม่ใช่หรอก
ค่ะ
เปิดดวงเฮงเฮงเนี่ย ต้องติดตามทุกทุกช็อตทุกรายการตอน
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงเพราะเรามีเคล็ดเกล็ดเคล็ดลับ แน่นและดีๆง่าย
รับรองแซ่บแน่นอน
ทุกอาจารย์ด้วยไม่ใช่ผมคนเดียว
ใช่แล้วค่ะช่วงนี้นะคะก็ยังสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะคะพิมพ์ ที ซี เว้นวรรคนะคะบ้านเลขที่ของคุณหรือว่าวันเดือนปีเกิดก็ได้ที่คุณสามารถอยากจะส่งกันมานะคะส่งกันมาได้ที่ สี่หกสี่เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครั้งละสามบาทเท่านั้นหรือว่าจะโทรมาที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม ก็ได้อาจารย์วิโรจน์พร้อมที่จะชำแหละดวงให้คุณแล้วค่ะวันนี้
ครับผมสิบมกราคมสามสามนะฮะเรื่องความรัก
ค่ะ ค่ะคุณนริสานะคะนริสา
อายุไม่เท่าไหร่เลยนะ อายุ อายุไม่เท่าไหร่เลย
ค่ะ
คุณคุณนริสาเรื่องการเรียนเอาก่อนเธอเรื่องความรัก เรื่องความรักดีครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาขอพิจารณาคุณหน่อย ว่า จะคบกันไปได้อีกนานไหม เพราะว่ามีการพิจารณาเกิดขึ้นด้วยครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะผู้ชายเป็นคนพิจารณาเราเหรอ
มันทั้งสองฝ่ายเพราะว่าเริ่มที่จะ
ค่ะ
มีสิ่งที่ต้องไม่ชอบแล้วแต่อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
คนเราเราต้องพูดกันหน่อยว่า มันมีของไม่ดีกับของดีแต่ถ้าของที่เขาไม่ดีเนี่ยเรารับไม่ได้
อืม
ก็เลิกเถอะ แต่ถ้าเกิดของเขาไม่ดีเรารับได้ก็ต่อเนื่องไป
ค่ะ นะแต่ความรักมันก็ต้องอาศัยเวลาด้วยนะ
แต่ถ้าเกิดเขาถามว่าเรื่องความรักกับคนนี้เนี่ยดวงมันสมพงษ์กันไหมว่าไปอย่างหนึ่งนะครับโอ้วันนี้คน
ค่ะ เดี๋ยววันนี้แฟนรายการเราอยู่ที่ปทุมธานีอย่างเดียวเลยยังไงคะเนี่ย
จะพูดตรงกับผมเลยบอกว่าแฟนแฟนปทุมธานีเขาเรียกว่าเข้มแข็งกับพวกเรามาก
ค่ะ <laughs> แฟนจังหวัดอื่นก็สามารถส่งรายการเข้าเราได้นะคะ
เอ๊ะ สระบุรีไปไหนอะ
อ้าว
จันทบุรีไปไหนเขาจะต้องมี
เชียงใหม่เชียงรายสงขลา
เออมีกันมานี่นาแต่วันนี้
มากันได้หมดนนทบุรีก็ได้
อาจจะเป็นว่า เอส เอ็ม เอส นี่เยอะมาเยอะปทุมธานีวันนี้มาแรงแซงโค้ง
อ่า มาแรงมาแรงจังหวัดอื่นแสดงศักยภาพส่งเข้ารายการกันด้วย
สิบสองเนี่ยเจ็ดกับห้าเนี่ย
ค่ะ
หมกมุ่นเรื่องอบายมุข เจ็ดห้า แต่สองสามเนี่ย คือเรื่องเป็นพระเรื่องเจ้า ถ้าเกิดคุณหมกมุ่นเรื่องศาสนาผมจะยินดีมาก
ค่ะ
นะครับตอนนี้เอาสองสามเนี่ยคือคือห้าบวกกับเจ็ด ห้า เจ็ด ห้า ก็รวมกันได้สิบเจ็ดนะครับผมจะดูให้ว่าบ้านหลังนี้อยู่แล้วเป็นยังไง
ค่ะ
ยี่สิบสามทับเจ็ดสิบห้าบ้านหลังนี้อยู่แล้วเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วเลขหมู่อะไรเงี้ยคือเป็นเกี่ยวข้องกันด้วยหรือเปล่า
ไม่ครับผมเอาแค่บ้านเลขที่อย่างเดียวนะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
บ้านหลังนี้จะโตได้ แต่ช้าหน่อยแต่กะเกณฑ์อะไรไม่ได้เลย บ้านหลังนี้ดูไม่ออกเลยว่าบ้านหลังนี้ใครอยู่บ้างหรือใครไม่อยู่บ้างบางบ้านบางทีนะเปิดไฟก็เปิดไฟทั้งวัน
ค่ะ
บางทีปิดไฟก็ปิดทั้งวัน
อืม
บางทีเหมือนกับคนในบ้านไม่อยู่ หรือบางครั้งอยู่ก็อยู่กันเต็มเลย บางทีก็ไม่ไม่ไม่มีคนก็ไม่มีคนเลยจริงไหม คุณยอด
เรียกว่าไม่มีความสมดุล
ไม่มีความสนก็ สองกับสามก็คือห้า
ค่ะ
ห้าก็คือห้านี่คือพระก็คือสว่างก็ได้เจ็ดกับห้าก็คือสิบสองสิบสองก็คือเอ่อราหูถึงว่าเป็นราหูหรือดาวจันทร์อันนึงเป็นอาทิตย์อันนึงเป็นจันทร์ก็เท่ากับอาทิตย์เนี่ยบางทีก็สว่าง
อาๆๆ ค่ะ ค่ะ อา
พอมาตกอีกข้างหนึ่งก็เป็นเป็นจันทร์ก็คือมืดไอตัวเจ็ดสิบห้านี่คือมืดครับ
ค่ะ เจ็ด ห้า รวมกันก็เป็น สิบสอง สิบสอง หมายถึงความหมกมุ่นอะไรด้วยใช่ไหมอาจารย์
หมกมุ่นนั่นด้วยก็หมกมุ่นอันหนึ่งสว่างอันหนึ่งหมกมุ่นไง
อ๋อ
นะดังนั้นบ้านหลังนี้จะมีความสว่างและหมกมุ่นอยู่ในตัวก็มีสว่างกับมืดดังนั้นบ้านหลังนี้
ค่ะ เป็นเป็นคนสองอารมณ์อะไรอย่างงี้เปล่า
อะไรประมาณหนึ่งครับนะฮะเลยทำให้การที่จะดำเนินการชีวิตไปเนี่ยค่อนข้างลำบากและช้านิดหนึ่ง
ค่ะ อื้อฮือ
นะฮะจะเจริญจากบ้านหลังนี้นี่ช้ามาก
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ว่าแก้ยังไงให้โทรศัพท์มาคุยด้วยแล้วกันนะครับคุณจอร์จครับ
ใช่แล้วค่ะอ่านะคะ ก็โทรมาดูดวงสดๆกับของเราก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์สอง
โอ้โห
หกแปด เก้า สาม หก เจ็ดสามค่ะ
โอ้โหบ้านเลขที่สี่คุณวรา ถามคำหนึ่งคุณวรา ทุกวันนี้บ้านหลังนี้นี่พูดมากไหมครับ
ถ้าเป็น เอ็ม เอ็ม ชอบนะเลขตัวเดียวจำง่ายไง
ใช่แต่สี่เนี่ย คนจีนเขาเรียกว่าสี
อ๋อใช่ เสียงมันคล้ายกัน
อ่าคราวนี้อย่าลืมว่าสี่สี่ตัวนี้เนี่ยคุณวราบ้านหลังนี้ใช้คำพูดเยอะนะฮะอยู่บ้านเลขสี่เลขที่สี่คุณวราอยู่แล้วเป็นยังไงขอดูก่อน
ค่ะ อืม อยู่แล้วเป็นอย่างไร
นะครับผม โอ้โห มีทั้งเจ็บหัวใจ เจ็บแบบมหาศาลมาก เจ็บแบบทุกข์ทรมานมาก จำความหลังที่อันทุกข์มาตลอด แต่บ้านหลังนี้พอพอมีเรื่องหลั่นล้าเข้ามาหรือเรื่องเรื่องมีความสุขเข้ามาก็จะลืมเรื่องเก่า แต่เรื่องเก่าก็ไม่ทิ้งซะทีเดียว ก็ยังจำมันฝังใจ แล้วก็มีความสุขก็แบบหลั่นล้าความสุขปลอบใจไปวันๆหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะบ้านหลังนี้เลขที่สี่ให้เติมนะครับเลขหนึ่งเอาสติกเกอร์เลขหนึ่งไปแตะไว้หน่อย หรือถ้าเกิดจะให้ดีเอาเลขห้าไปแปะดีที่สุด
ค่ะ เลขสองก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
นะครับ
เพราะลงกันก็ได้หก
ใช่ครับผมเอาเลขสองก็ได้นะนะครับผมเอาเลขเอาสติกเกอร์ไปลง
อา ค่ะ
อันนี้เรียกเพราะเลขสี่เนี่ยมันง่ายไงเขาเอาสองเอาสองเอาสองไปติดก็ได้
ค่ะ
หรือจะเอาห้าก็ได้
ลงเป็นตัวเล็กๆก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ถือว่าแก้เคล็ดแล้ว
ครับ ได้ ฮะหรือเอาตัวเท่ากันก็ได้แล้วแต่
อาค่ะ
นะครับแล้วก็ไปไปให้เงินไอ้บุรุษไปรษณีย์หน่อยว่านี่ส่งมาบ้านเลขที่นะนี่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ แปดทับเจ็ดสิบสาม ค่ะ หมู่สาม ทำไมคนในบ้านชอบทะเลาะกันคะ วิธีการแก้ค่ะ จากครอบครัวทองภู
แปด แปดคืออะไร
แปด แปด อุ้ย ที่อาจารย์บอกว่าไม่ค่อยจะดี
ราหู
เออ
หมกมุ่น
ค่ะ
นะครับหมกมุ่นดื้อดึงนะครับหรือความความดื้อของตัวเองเจ็ดกับสาม
ค่ะ
เจ็ดก็คือความทุกข์โทษ
ค่ะ
บวกกับสามคืออังคารเป็นไฟ บ้านหลังนี้เจ็ดกับสามทุกข์โทษกับไฟเป็นไงทะเลาะกัน
โอ้โฮ
เจ็ดกับสามรวมกันเป็นสิบ สิบบวกกับสิบบวกกับแปดก็เป็นสิบแปดนะฮะรวมกันได้สิบแปดบ้านหลังนี้กำลังจะบอกคราวหน้าว่าเลขที่บ้านรวมได้สิบแปดเนี่ยเป็นเลขที่บ้านอับโชคอยู่บ้านหลังหนึ่ง
ค่ะ โอ้โฮ
สิบแปด
อับโชคไม่พอครอบครัวยังทะเลาะกันด้วย
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะฮะไม่ได้สิบแปดแต่ยังข้อดียังมึงคือหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า
ค่ะ
เก้าคือดีว่าแม้จะทะเลาะกันอย่างไร
อา
ก็ยังอยู่ในกรอบในธรรมกัน อยู่ในกรอบ
ก็ยังสามารถประนีประนอมกับกันมาเป็นครอบครัวได้
ประนอมกันได้ ยัง เวลาบ้านอื่นเขามาตีบ้านนี้บ้านนี้ก็อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนได้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคุ้มครองกันเอง
ค่ะ อ๋อ ก็ก็ยังมีเรื่องดีอยู่
ดังนั้น ฮะ ดังนั้นเอาขออนุญาตกลับไปที่เดิมได้ไหมครับ
ค่ะ อ่า ขอ ขอกลับไปที่ครอบครัวทองภูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะ พิมพ์ระบบของเรา
อ่ะ
เอา
นะครับ
มาแล้วค่ะอาจารย์
สิบอ่าขออนุญาตนะครับให้เหลือแค่โอ้เลขมันไม่สวยสักตัวหนึ่งเลยคนนี้จะเอาแปดออกจะเอาเจ็ดออกหรือจะเอาสามออกนี่แต่ละตัวนี่ลำบากมากเลยถ้าเกิดอย่างนั้นคุณจะยอมลำบากคุณให้เอาเหลือผมก็ดูก่อนนะฮะบ้านแปดเจ็ดสามเนี่ยข้อข้อถ้าจะทำไงให้ดี
ลำบากเหมือนกัน แปดทับเจ็ดสามฟังดีๆนะคะ
ผมทำ ทำยังไงให้ดีนะครับให้บ้านหลังนี้เนี่ยเหลืออยู่แค่สามคนแล้วจะเฮง
สามคน
และนอกนั้นให้ไปอยู่ที่อื่นให้อยู่แค่ได้สามคนเอาอย่างนี้
มันยากมากเลยอาจารย์
บ้าน บ้านคุณทองพลูคุณทองพูลองดูสิว่าบ้านหลังนี้ทออยู่สามคนแล้วดีจริงใช่ไหมถ้าเกิดจริงคุณทองพูโทรมาบอกผม
อา
ผมการันตีเลยว่าบ้านหลังนี้อยู่แค่สามคนเนี่ยเฮ้ย
โอ้โฮ
อยู่กันสามคนแล้วไม่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งเลยแล้วอยู่กันใน happy มาก เอาของคนอื่นเนี่ยไปอยู่บ้านอื่นเลยดังนั้นอีกเรื่องหนึ่งให้เอาแปดกับเจ็ดออกให้เหลือสามตัวเดียว
แปดกับเจ็ดออกให้เหลือสามอันนี้วิธีนี้หนูว่ายังทำง่ายกว่า
หรือ ไอ้หญิงเดียวเอาสามออกดีกว่า
แล้วยังไงคะ
แปดกับเจ็ดบวกรวมได้สิบห้าสิบห้าหนึ่งบวกห้าเท่ากับหก เอาสามออก
เอา เอาแปดกับเจ็ดไว้แล้วก็เอาสามหาอะไรมาบังๆไว้หน่อย
อ่ะเอาสามออก อ่าบางๆเอาเทียนเนี่ย
ค่ะ
ขีดตรงสามให้เต็มๆแล้วเอาทองปิด
โอเคหนูว่าวิธีนี้เขาน่าจะทำได้ไอ้บังคับให้ใครออกจากบ้านไปคนนึงหูอาจารย์ไม่น่าจะลำบาก
อ่ะ โอ้ จะจำไว้นะบ้านหลังนี้อยู่กันทั้งสามคนเมื่อไหร่รวยเมื่อนั้นอ่าผมบอกไว้ก่อน
<laughs>
นะครับ
ก็ จำไว้สั้นไม่ยาวแล้วกันว่าใครจะออกจากบ้านนี้นะคะ
เอา ซื้อคอนโดให้ก็ได้รวยนี่นา
อ่ะมาข้อความต่อไปเลยค่ะทีมงานขาขึ้นเลยเมื่อกี้เราเห็นแวบๆอยู่นะคะคุณอินทิรากรุงเทพ้
สิบสิบเกาสิบเก้ากรกฎาคมสองห้าศูนย์หนึ่งเรื่องคดีความเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ เออจะจบหรือยัง
ผม ผมจะดูว่า นั่นหรือเปล่าโอ้โหคดีความจริงๆด้วย เออคดีความค่อนข้างแรงมากเลยครับ และเป็นคดีความที่หนักหนาสากรรจ์มากยังดำเนินการต่อไปเรื่อยๆครับผม สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าศูนย์หนึ่งเป็นวันเดียวที่วันเกิดกับผมเพราะผมเกิดยี่สิบกรกฎาคมสองห้าศูนย์หนึ่งเหมือนกัน
อืมค่ะ
ของผมก็คุณเกิดเรื่องคดีความจะจบหรือยังผมผมเกิดเรื่องอื่นจะจบหรือยัง หลังวันที่เก้า ธันวาคมจะมีเรื่องดีกว่านี้อีก ให้รอเลยวันที่เก้าธันวาคมไปแล้วคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามา
อ๋อจะมีเรื่องดีๆเข้ามาแต่ว่าเรื่องของคดีความนี่ก็อาจจะยังไม่ไม่จบ
ครับ ก็ยังยัง ยังไม่จบทีเดียวนะครับผม
ค่ะ ค่ะคุณอินทิราก็ถามเรื่องของหน้าที่การงานมาด้วยค่ะ
อ่ะหน้าที่การงานเป็นไงนะครับ
ขอให้ดีนะคะคุณอินทิราจะได้มีสิ่งดีๆยิ้มหวานได้บ้าง
งานการงานดีนี่การงานดีแบบมหาศาลมากเลย การงานดีมาก
ค่ะ
การงานดีแบบว่าเขามีรางวัลมีอะไรมาให้เลยที่จริงนะคุณอิทธิราเนี่ยพูดตรงๆว่าคุณอิทธิรา เป็นคนเก่งมาก นะฮะ แต่สิบเก้าคนเกิดวันที่สิบเก้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะโสดเพราะความตัวเองเก่งเกิน
อืม
มันจะเป็นโสดหรือเป็นขอโทษทีนะคุณอิทธิราคนเกิดสิบเก้าส่วนใหญ่เนี่ยหรือถ้าเกิดเป็นผู้หญิงอาจจะตกเป็นเมียน้อยเขาหรือเมียเก็บ
อ่า
แต่นี่ผมไม่ได้บอกคุณอิทธิรานะคนเกิดวันที่สิบเก้าเท่านั้นหรือเป็นโสดนะฮะแต่ว่าถามว่าเรื่องการงานดีไหมคุณเก่งมากเพราะผมเนี่ยก็เกิดในวันเดียวกับเขาใกล้กับเขา
ค่ะ
ของผมเนี่ยระดับไหนรู้ไหมคนยกย่องให้ผมเป็นเจ้าพ่อวงการเลยหรือเป็นไพโอเนียของวงการการ์ตูน
อืม
เรียกว่า
ค่ะ
ขนาดบริษัทใหญ่ๆที่เป็นบริษัทมหาชนยังต้องมาเรียกตัวผมถึงสองครั้งเลย
อืมอืมอืม
โดยประธานบริษัทเรียกนะ
ค่ะ
อ่ะฮะยี่สิบแปดมิถุนายนสองสองวันอังคารจะถามเรื่องครอบครัว
ยี่สิบหกค่ะอาจารย์ยี่สิบหก
ยี่สิบหกมิถุนายนสองห้าสองสอง
ค่ะ
วันอังคารถามเรื่องครอบครัวและการงานและอนาคตโอ้โห
คุณพงชาติค่ะ
คุณพงษ์ชาติผมผมให้คุณเรื่องอนาคตอย่างเดียวดีกว่า
อ่ะเรื่องอนาคตนี่ก็คือสามารถสรุปได้โดยรวมเลยเหมือนกัน
อืม ความที่คุณทุกข์ยากความที่คุณลองทำลองผิดลองถูกลองอะไรทุกอย่างคุณพยายามทุกอย่าง มันจะประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง นำพามาสู่ความสำเร็จและชื่อเสียง สู่ครอบครัวและตัวคุณด้วยและการงานเพราะว่าคุณเป็นคนทำงานที่ละเอียดและขยันขันแข็งจริงๆ
ค่ะ แสดงว่าอนาคตนี่คือก็สวยหรูแน่นอน
ไม่เขาเขาเป็นทำอะไรและต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กด้วยนะ และจะดีมาก
อ๋อ ทำคนเดียวอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
ไม่ แต่ว่าเขาเป็นหัวหน้างานที่เก่ง
ค่ะ นะคะ คุณอินทิรา อ๋อ อันนี้บ้านเลขที่ เดี๋ยวนะคะ บ้านเลขที่ หนึ่งหกสี่ทับสามสาม ปัจจุบันอยู่บ้านน้องสาวจะมีสิทธิ์ได้เป็นบ้าน เป็นบ้าน เป็น
นี่สิเป็นบ้านเป็นบ้านของตัวเองไหมอ่ะ
ขออภัยนะคะ ขออ่านที อ๋อ อยู่กับน้องสาว
อ่ะหนึ่งหกสี่นะครับทับสามสามบ้านหลังนี้อยู่แล้วยังไงนะครับ
แสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า ถึงว่าอยากจะเอาบ้านน้องสาวเป็นบ้านตัวเองหรือยังไงคะอาจารย์
เดี๋ยวก่อนดิต้องดูก่อนว่าอยู่แล้วดีไหม
เนาะ อ๋อ
โอ้บ้านนี้อยู่แล้วพูดตรงๆ
ค่ะ
คุณน่ะอยู่เองอ่ะ คุณปราบคนทั้งบ้านหมดเลย
อ๋อ เอาอยู่
เอาอยู่เอาคนทั้งบ้านอยู่เลยและบ้านหลังนี้อยู่แล้วคุณมีชีวิตที่
ค่ะ
มันพลิกขึ้น พลิกคือว่าเจริญขึ้น
อืม
มีความสุขขึ้น
ค่ะ
และก็มีการช่วยเหลือจุนเจือคนในใกล้เคียงกันหรือคนในครอบครัว
ค่ะ
คุณเลยชอบบ้านหลังนี้แต่ว่าเรื่องบ้านหลังนี้อยู่แล้วคุณเป็นใหญ่
แสดงว่าที่เขาถามมาว่าแล้วจะเป็นบ้านของตัวเองไหมแสดงว่ามีโอกาสใช่ไหมอาจารย์
อ่ะ ในดูนี้จะเป็นบ้านของตัวเองไหมให้ขอใบเดียว
ค่ะ นี่
ว่าหนึ่งคุณอินทิราจะได้บ้านหลังนี้ไหมนะ
ค่ะไพ่ที่อาจารย์จับนี่คือไพ่อะไรคะอาจารย์
จตุมหาราชครับ
จตุมหาราช
อู้ได้แน่นอน มันอยู่ในอวยอยู่แล้วอะอยู่ในมือคุณอยู่แล้ว
ค่ะ
ทำไมเกิดอยากได้ขึ้นมาโน่
อืม อ่า ต่อไปค่ะ สิบเก้า มกราคม สามสอง ค่ะ ถ้าย้ายงานจะดีกว่าที่เดิมไหมคะคุณหมีค่ะ
อ่ะ สิบเก้ามกราคมสองห้าสามสองถ้าย้ายงานจะดีกว่าไหมเอาที่เก่าก่อนนะครับอยู่แล้วเป็นยังไงก่อน
อ่า วันนี้ถามเกี่ยวกับเรื่องย้ายงานก็เยอะเหมือนกันนะอาจารย์นะ
นะครับ ที่เก่าเนี่ย คุณไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่แต่คุณอยู่แล้วสบายนี่คุณอยู่แล้วมีความสุขมีเพื่อนเพื่อนดีเพื่อนสังสรรค์เพื่อนเฮฮาดีนี่นะครับย้ายไปแล้วเป็นไงนะครับ ย้ายไปที่ใหม่คุณหมีย้ายที่ใหม่ไปเป็นยังไงบ้าง โอ้ ที่ใหม่ย้ายไปแรกๆก็ดูดีหรอกครับพออยู่ไปไปมันเหมือนโดนหลอก อย่าไปอยู่เลยครับอยู่ที่เก่าดีที่สุดแล้วครับ ดีนะที่คุณมาถาม
ค่ะ อ่า ต่อไป โอ้โห
ขายเสื้อผ้า
หนึ่งแปดสามทับสองสาม ขายเสื้อผ้าแฟชั่น ทำอย่างไรให้รุ่งและทุกคนไม่ป่วย
โอ้โห
อะไรนะคะ ชายขานหญิงมะเมีย ลูกกุลเถาะ โอ้โห อาจารย์คะ อันนี้จะอาจารย์จะดูจากบ้านเลขที่ดีหรือว่ายังไงดีคะอาจารย์
อืมอ่ะดูหนึ่งแปดสามทับยี่สิบสามก่อนว่าอยู่แล้วเป็นไงก่อนดีกว่า
ค่ะ
อยู่บ้านหลังนี้นะขอโทษทีนะครับบ้านหลังนี้อยู่ เหนื่อยไป สบายใจไป
ยังไงคะอาจารย์เหนื่อยไปสบายใจไป
คือพอเหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยทำงานเหนื่อย
อ่า
อาจจะว่าวันนี้เครียดไม่มีไม่มีเงินเข้าแต่คนในบ้านก็มีความสุข เรื่องที่หนึ่งสมมุตินะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
สองวันนี้ขายดิบขายดีมากโอ้โหเหนื่อยมากอยากจะนอนแฟนก็บอกเออมาฉันอาบน้ำให้หรือฉันฉันนวดตัวให้หรืออะไรเงี้ยมันก็ดีอย่างหนึ่งบ้านหลังนี้ข้อเสียคือ
ค่ะ
ลำบากแต่สบายใจ
อ๋อ
นะฮะอ่ะ
ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก
ขาย แต่เขาเขาจะเขาเขาเขาไม่คับใจนี่เขาอยู่ได้อ่ะ
เออ สบายอย่างนี้สบายนะคะ
อ่ะอ่ะดูว่าขายเสื้อผ้าแฟชั่นเป็นไงนะ
ค่ะ
อุ้ยขายเสื้อผ้าเสื้อผ้าแฟชั่นบางครั้งก็ดีก็ดีใจหาย
ค่ะ
บางครั้งขายไม่ออกก็มีเหมือนกันนะ บ้านหลังนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นทั้งอย่างเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ มีทั้งดีและไม่ดีอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
อืม มันแล้วแต่ช่วงจังหวะชีวิตนะอาจารย์
ใช่มันมันเหมือนขึ้นขึ้นลงลงตลอดขึ้นลงขึ้นแล้วลงเร็วตลอดเลยครับ
ค่ะ หนูอาจารย์ขา
เวลาจะหมดแล้วเนี่ย
ถ้าสมมติว่าขึ้นเบอร์โทรของอาจารย์มาแบบนี้แสดงว่าทีมงานเขาเตรียมไล่เราสองคนออกจากสตูแล้วอาจารย์เพราะถือว่าเวลาหมดแล้ว นะ
นั่นน่ะแล้วสปั๊บแล้วสปั๊บเออแล้วก็คนส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ยังยังมีเหลือมันเยอะอ่ะมีเรื่องหนึ่งนะฮะ
ยังมีอีก ค่ะ
คราวหน้าเปิดดวงเฮงเฮงเฮงเนี่ยจะพูดถึงบ้านเลขที่อีกเหมือนเดิม นะฮะจนกว่า ผมว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องบ้านเลขที่ทั้งหมดเลย
อืม
เพื่อจะมีการแตกต่างบางคนที่เขาชอบดูเรื่องดวงกับชีวิตตัวเองเรื่องความรักซึ่งมันเหมือนกันแต่ในเมืองไทยยังไม่มีใครที่ดูเรื่องเกี่ยวเรื่องบ้านผมจะเป็นคนขอเสนอดูเรื่องบ้านเลขที่ว่าอยู่ยังไงและให้ดีและอยู่ยังไงให้รวยนะครับใครมาเป็นแฟนคลับผมเนี่ยรับรองได้ดูให้เต็มที่
ค่ะ อ่า ค่ะ และที่สำคัญใครที่ดูอาจารย์วันนี้แล้วก็เรียกว่าเลื่อมใสและศรัทธาอยากจะมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ก็ยินดีใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
นะคะก็สามารถโทรมาหาอาจารย์ได้หรือว่าใครที่อยากจะให้อาจารย์ช่วยดูดวงทุกสิ่งทุกอย่างให้นะคะก็มีค่าใช้จ่ายนิดนึง
ครับ
อาจารย์คะ ฮอตเกินไปหรือเปล่าคะเนี่ยแค่เราขึ้นแป๊บเดียวก็โทรมาหาอาจารย์แล้วอาจารย์ลืมปิดเสียงด้วยนะคะโทรมาได้นะคะที่หมายเลขอะไรคะอาจารย์เมื่อกี้ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หก สี่ ห้า สอง เก้า เก้านะคะย้ำกันอีกที
ขอให้ ครับผม
ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หก สี่ ห้า สอง เก้า เก้า
ขอความกรุณาโทรหลัง
ค่ะ
เราออกจากงานออกออกจากสตูดิโอหน่อย
<laughs> ขอขอเดินออกจากสตูแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวโทรหาอาจารย์ได้แต่ว่าเน้นนิดนึงนะคะว่ามีค่าใช้จ่ายเพราะว่าอาจารย์ก็ต้องเอาไปในเรื่องของการบูชาครูอะไรกันด้วย
เมื่อเช้านี้โดนโดนโดนหลวงพี่ว่า
ค่ะ อืม
เอออาจารย์น่ะไปดูให้เขาฟรีอ่ะทีข้อสองข้ออาจารย์ไม่คิดหรอว่ามันมีมันมีค่าครู
ค่ะ
อาจารย์ต้องเอาค่าครูเขานะ
อืมอืมอืม
โดนว่าเมื่อเช้านี้
ค่ะนะคะตัวนี้เราสองคนนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะกับอาจารย์วิโรจน์ชำแหละดวงเนี่ยมาพบกันได้ทุกวันศุกร์หรรษาแบบนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็ยังมีหมอดูอยู่อีกหนึ่งวันนะคะฉะนั้นติดตามรายการเปิดดวงเฮงๆด้วยวันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ